ผมพยงบุตรวัง ปัจจุบันรับราชการครู NISSAN ALMERA ที่ผมเลือกนะครับที่ตัดสินใจเลือกเลยก็เพราะหนึ่งเลยนะครับเป็นรถคันแรกของตัวเอง ก่อนจะซื้อคันนี้ผมศึกษาข้อมูลนะครับอยากได้รถที่คุ้มค่าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นความแรง ความประหยัด ความปลอดภัย รวมไปถึงดีไซน์สปอร์ต ซึ่งก็ลงตัวกับ NISSAN ALMERA Sportech คันนี้แหละครับ อ่ามันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบที่ขึ้นมาใหม่ อัตราเร่งของเขาเนี่ยยิ่งขับนานๆไปเนี่ยยิ่งขับยิ่งมัน ความแรงความประหยัดผมมองว่าคุ้มจริงๆนะครับดีสุดเลยจากคนที่ใช้งานผมใช้ประมาณได้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร save ส่วนเรื่องของค่าน้ำมันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย สำหรับการใช้งานของ New NISSAN ALMERA เรื่องความปลอดภัยเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า New NISSAN ALMERA เนี่ยให้ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะมาดี ไม่ว่าจะเป็น เอ เอฟ ซี ดับเบิลยู ระบบการเตือนการชนด้านหน้า ตัวนี้ผมชอบมากนะครับ เพราะเวลาคนขับเวลามือๆไปอย่างเงี้ยสัญญาณเตือนตัวนี้เวลาเราไม่ได้แตะเบรกหรือว่าแตะเบรกกระทันหันเนี่ยสัญญาณตัวนี้จะเตือน ไอ อี บี ช่วยเบรกฉุกเฉินในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดตัวนี้ผมว่าทำให้ผมและก็ครอบครัวนี้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นครับ กล้องมองรอบทิศทางเนี่ยให้มาดีแล้วก็ให้มาชัดมาก บริเวณรอบรถเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็สามารถหลีกเลี่ยงได้เพื่อความปลอดภัยมากขึ้นครับ ท้ายรถ NISSAN ALMERA แล้วก็ภายในเนี่ยผมมองว่ากว้างสามารถขนอุปกรณ์ต่างๆ จะมาสอนเด็ก หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยได้เยอะมากมายนะครับ New NISSAN ALMERA คันนี้ตอบโจทย์ครบทุกด้านของชีวิต อยากให้คุณมาสัมผัสแล้วคุณจะรัก New NISSAN ALMERA เหมือนผมครับ